ขอเชิญคุณการจิราสุขเปรมจิตนะครับคุณเปิ้ล กับคุณ พ่อร้อยตรีมานิตสุขเปรมจิตครับสวัสดีครับ คุณเปิ้ลคงเราคงคงคุ้นอยู่แล้วนะครับเชิญครับพ่อครับ อันนี้ยกตัวอย่างได้เลยคุณเปิ้ลนี่ รู้จักกับ BIM ก่อน
ค่ะ
นะครับต้องช่วยเล่าอาการให้ฟังนิดหนึ่งได้ไหมก่อนหน้า
ก็คือเริ่มเริ่มแรกเดิมทีก็คือเปิ้ลเป็นไซนัสอักเสบ
ครับ
สังเกตถ้าเกิดว่าคนสังเกตดูจมูกจะไม่เท่ากันนะคะ มันปูดเหมือนเหมือนไปเสริมจมูกอะค่ะ แต่จริงๆแล้วไม่ไม่ไม่ได้เสริมเพราะว่าอันนี้คืออย่างอย่างตอนที่เคยออกไปอะค่ะอาจารย์บอกว่าอาจจะเป็นพวกสำลีตอนที่เปิ้ลไปฉีดยาเข้าเข้าโพรงจมูก
ครับ คือเคยรักษาถึงขั้นต้องฉีดยาเข้าไปในโพรงจมูก
แล้วก็ล้างล้างจมูกด้วยอะค่ะ
ล้างโพรงจมูก
ก็คือมันมันก้ำกึ่งว่าจะเป็นเสลด หรือจะเป็นเสมหะ
อืมอืม
หรือจะเป็นน้ำมูกหรือจะเป็นอะไรเงี้ยคือก้ำกึ่งก็คือต้องต้องไปล้างจมูกด้วยน้ำเกลือแล้วก็ฉีดเข้าไปค่ะ
อืมฮึ คือเป็นไซนัสรุนแรง
ค่ะก็สิบกว่าปีอะค่ะเพราะว่าเปิ้ลทำงานเบื้องหลัง
นะครับ อ่าฮะ
นะคะก็คืออยู่
เดี๋ยวทำงานเบื้องหลังต้องบอกด้วยว่ามันคืออะไรเดี๋ยวบอกทำงานเบื้องหลังมันไม่ดียังไง
<laughs> ไม่ใช่กากเกลื่อน ไม่ใช่กากเกลื่อนแน่นอน <laughs> นะคะก็คือเป็นโปรดิวเซอร์รายการโทรทัศน์นะคะแล้วก็กำกับรายการเขียนสคริปต์แล้วก็ต้องตัดต่อด้วย
อ่าฮะ อืม
แล้วก็เข้าห้องตัดอย่างพี่ต้นก็รู้ทราบนะคะว่าห้องตัดก็คืออุณหภูมิจะเย็นน่ะ เย็นจัดเลยติดลบอะค่ะแบบว่าเขาให้เครื่องมืออยู่อะค่ะ
คือ มันจะเป็นห้องอับๆทึบๆมีพรมแล้วก็มีฝุ่นละอองอยู่ในนั้น
ค่ะ ใช่แล้วก็มี
แล้วก็ห้องก็มีเครื่องปรับอากาศเก่า
แล้วก็ไม่ไม่ค่อยได้ปิดก็คือเปิดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะ
ๆคน ใครเข้าออกก็หมุนเวียนอยู่ในนั้นน่ะเรียกว่าเป็นห้องเก็บเชื้อโรคอ่ะ
ค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็ได้ได้โรคมาอย่างเมื่อก่อนก่อนก่อนจะเป็นไซนัสก็เป็นปอดชื้นก่อน
ครับ อืม
แล้วก็มันรุนแรงถึงแบบนอนนอนไม่ได้อะพี่หมายถึงว่าหายใจไม่ได้ก็คือต้องลุกขึ้นมานั่ง
ครับ ต้องใช้นั่งหลับเอา
ใช่นั่งนั่งแล้วก็แบบทรมานมันพอนอนเสร็จตันละตื้อ
อ่าฮะ อืม
ข้างหนึ่งบางครั้งเป็นหนักถึงขั้นแบบว่าเวลาที่ไปฉีดยาค่ะต้องหายใจทางปาก เดินออกมาจากโรงพยาบาลก็คือน้ำลายยืดอะ
เหรอ
<laughs> หมายถึงว่ามันถ้าเกิดใครไม่เป็นไม่รู้ค่ะ
อย่าเป็นเลยฮะอย่าไปรู้มันเลยครับอืมอ้าวเสร็จแล้วยังไงเอ่ย
นะคะ แล้วก็ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอากาศเปลี่ยนแปลงฝนตกอากาศเย็นมากอะไรเงี้ยค่ะคือจะเขียวพาดอย่างงี้ค่ะเหมือนคนไปเสริมจมูกมา
อ่า
แล้วก็มันจะเขียวเลยเหมือนกับมีคนเจ้านายก็เลยบอกว่าไอ้เปิ้ลไปเสริมจมูกมาเหรอ
คุณพ่อลูกสาวแอบหนีไปเสริมจมูกมาฮะ
ไม่ไม่ได้เสริมครับอันนี้
ไม่ได้เสริม <laughs> อ่ะเสร็จแล้วก็คือมีคนทักแต่จริงๆแล้วมันมันมันบวม
ใช่มันบวมค่ะแล้วก็อย่างอย่างที่สำลียัดไปอะค่ะเหมือนเหมือนกับเวลาที่ที่เขาทำศพอะพี่
ครับ
เขาก็จะอัดอัดอัดไปไม่รู้ว่าเราจะหายใจยังไงอะค่ะเขาอัดอัดไปไม่ให้เลือดไม่ให้เลือดตอนที่เขาเขาดึงเข็มออกค่ะมันจะมีเลือดออกมา
ไม่ให้มันไหลออกมา อืม
ก็คือต้องต้องเดินอย่างนั้นกลับไปบ้านก่อนแล้วค่อยไปเอาออก
อืมทรมานจริง
แล้วเข็มยาวมากพี่เสียบไปเห็นภาพไหมคะ แบบเสียบไปแล้วมันน้ำตามันจะไหลอะค่ะมันแสบมากอะค่ะแสบแบบมันทรมานนะคะ
ๆอ่ะนั่นคือการรักษานานอยู่แค่ไหนฮะ
นานสิบกว่าปีอะพี่ที่เป็นอย่างเงี้ย
โอ้โห
ตั้งแต่ทำงานมาเปิ้ลทำงานมาสิบสิบสามปีก็คือไอ้ช่วงระยะเวลาเราเราสะสมโรคอะค่ะพี่ต้น
อืม
คือไม่รู้ตัวเลยว่าไอ้ไอ้ไอ้ที่นอนไม่ได้เพราะอะไรเพราะเรา เราเราไม่อยากนอนหรือว่าสมองเราต้องทำงาน
อืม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  เครียดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอืม
เออเหมือนกับว่านาฬิกาชีวิตเราเปลี่ยนอะ กว่าจะกลับบ้านก็ตีสามแล้วกว่าจะนอนนอนยังไงดี
อืม
นอนก็นอนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยก็เสาะแสวงหายังยังพาพ่อไป
ก็คือหาหมอกินยา
ใช่
ตลอด
แล้วก็ไปสปาเกลือกันที่นครนายกยังพาพ่อไปด้วยไป
คือคุณพ่อก็คงทราบเพราะว่าลูกเป็นอย่างนี้ตลอดใช่ไหมฮะ
ครับผม
ทรมานไหมฮะเห็นลูกเป็น
ก็ก็ก็เป็นเป็นพ่อแม่ก็เป็นห่วงเป็นของธรรมดาครับ
ครับแล้วเขาเขามาบ่นเขามาเล่าอะไรให้ฟังไหมครับ
ก็เล่าที่เขาพูดกับคุณต้นเมื่อกี้เนี่ยนะครับ
อืม
ผมเป็นคนพูดตรงๆไม่มีการอ้อมค้อม
อืม อืมอืมอืมเสร็จแล้วยังไงดีเปิ้ลเปิ้ลเปิ้
ครับ
ก็
ลดูแลยังไงต่อ
ก็ก็ใช้วิธีแบบว่าหายาก็ก็หาหมอทุกอาทิตย์
ก็คือทุกวิธีล่ะ
กินกินยาเนี่ยคือประกันสังคม อีเจ็คชื่อออกอะพี่ต้น
ประกันสังคมอีกเจ็ดชื่อออก
อีเจ็คคือแบบว่า
อ๋อ
ไม่มีชื่อแล้วแบบว่า
เขาไล่ออก
<laughs> แบบว่าใช้ใช้เปิ้ลเปิ้ลก็เลยโทรไปถามไอ้
นี่เธอใช้คุ้มอะว่างั้นอะ
บอกว่าเกินโควต้าเพราะว่าไปทุกอาทิตย์จริงๆ
โอ้ดีจังเลยเนี่ยเอาโควต้าพี่ไปใช้บ้างสิ
ไปเอายา ยาแพ้แพ้อากาศนะคะกินตลอดแล้วก็ซูริดินเซอร์เทรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันต้องกินนะคะเพราะไม่งั้นไม่นะไม่ไม่ได้นอนแล้วก็เราต้อง
อ่า อันนี้อันนี้เป็นอาการภูมิแพ้อย่างหนึ่งใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ก็อาจจะเป็นภูมิแพ้เรื้อรังมาก่อน แล้วตอนหลังติดเชื้อมันก็เลยกลายเป็นไซนัสนะฮะ
อืมคือโรคมันพัฒนาการต่อเนื่องกันเสร็จแล้ววันจำได้ไหมว่าวันแรกที่รู้จักกับ BIM เนี่ย รู้จักที่ไหนยังไงเพราะอะไร
จริงๆแล้วจะไปลดความอ้วน แต่ <laughs> มีพี่เขาชวนมาลดความอ้วนแต่ว่าในในในสิ่งที่ที่พี่เขาเสนอมันมีผลิตภัณฑ์ที่ดูแลเรื่องเรื่องไซนัสด้วย
อืม ไม่บอกเขาไปเหรอว่าฉันไม่ได้อ้วนฉันเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำหนัก
ตอนนั้นอ้วน <laughs> ก็ก็คือพี่เขาก็อธิบายแล้วก็มามามาเจอตัวว่าดูแลที่ภูมิภูมิภูมิแพ้ได้นะสนใจมาเออเออเปิ้ลเปิ้ลสนใจตัวนี้
อืม
แต่ว่าเรื่องความอ้วนไม่เคยลดความอ้วนไงไม่เคยคิดจะลดความอ้วนแต่ว่ามาดูพี่เขาชวนมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมามาบอกว่ามันมันลดภูมิแพ้ได้นะสนใจไหมงั้นเปิ้ลก็เอาเลย
เสร็จแล้ว
ซื้อแล้วก็เปิดกินเดี๋ยวนั้นเลย
เสร็จแล้วทานไปเท่าไหร่ถึงรู้สึกว่ามันมีอะไร
ช่วงช่วงช่วงแรกอะจะถอดใจอะค่ะเพราะว่า น้ำมูกมันมาจากไหนไม่รู้อะค่ะเยอะมากอะ
กี่วัน
ประมาณเจ็ดถึงสิบวันนะคะ
ผ่านไปเจ็ดถึงสิบวัน
กระดาษทิชชู่เต็มเลยแล้วก็เสียงเป็นเป็ดเลย ไม่มีเสียงเลยค่ะแบบว่าหายไปเลย
เออ คือแทนที่จะดีขึ้นกลับเลวลง
แม่บอกว่าเป็นหนักกว่าเดิมอีก
สมน้ำหน้า
แม่บอกว่าจริงมันจะดีเหรอเนี่ยแม่บอกเป็นหนักกว่าเดิมอีกเสียงแหบเลยแม่แม่ก็จะต้มหล่อฮังกล้วยให้กินให้ให้เสียงมาค่ะ
อืม
สมุนไพร
โอ้ยอยากฝรั่งเลยนะเนี่ย
ไม่ใช่ยาจีนเลย ก็คือเนี่ยก็คือแบบจะถอดใจก็เลยมาปรึกษาท่านอาจารย์วันนั้น
เนี่ยสิเดี๋ยวกำลังจะถามอาจารย์อยู่ว่ามีหลายๆคนอาจจะมีกรณีคล้ายๆอย่างนี้คือรับประทานเข้าไปช่วงแรกเกิดปฏิกิริยาในทางที่
ค่ะ
ลบ หรือรุนแรงขึ้น มันเกิดจากอะไรครับอาจารย์
เดี๋ยวตอนนั้นผมบอก
คือผมไม่อยากบอกว่ามีคนบอกว่ามันกระทุ้ง
ครับ
เดี๋ยวฟังดูมันเป็นเหมือน
ตอนนั้นบอกบอกคุณเปิ้ลว่ายังไง
อาจารย์บอกว่าให้อดทนเพราะว่ามันเป็นการสะสมของโรคอะค่ะเพราะว่าเปิ้ลเป็นมันต้องสิบกว่าปีถูกไหมแล้วก็ปุ๊บปั๊บจะให้หายทันใจมันเป็นไปไม่ได้อาจารย์ก็บอกว่าให้กำลังใจไว้ต้องสู้
อืม ครับ ครับ ครับ
สู้ต่อ
ผมถามเพิ่มเติมในวันนี้
ค่ะ
ไอ้ตอนที่ใช้ช่วงช่วงแรกเนี่ยเราได้มีการหยุดยาที่ทำให้น้ำมูกแห้งอะไรไปไหม
ไม่ไม่ค่ะเพราะว่าเปิ้ลเปิ้ลจะจะลองไงคะ
ไม่มี อ่าฮะ
ลองว่าเอ๊ะมันดีจริงหรือเปล่า ถ้าเกิดหายก็คือจะกินตัวนี้เลย
อ่าแต่ว่าก่อนหน้านั้นไม่มีการใช้
ก็ก็ก็ใช้ต่อต่อเนื่องมาคือทุกคืนต้องกินซูริดีนนะคะ
อ่า ครับ
เอ่อแล้วก็พอพอพอมาเริ่มอันนี้ก็คือจะไม่กินยา
อ่า ก็คือไม่กิน
ไม่กิน
อ่ามันก็คือมันก็เลยออกไง ไอ้ตัวคือ ตัวนั้นมันสวีดินทำอะไร
ค่ะ
คือยาตัวนั้นมันก็จะมียาแก้แพ้ผสมกับยา
อ่าครับ
ลดอาการคั่งของจมของจมูกคือคือมันจะทำให้หายใจโล่งไงฮะ
ครับ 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 เพราะฉะนั้นเมื่อเราหยุดยาตัวนั้นอาการก็เลยออก ในขณะที่สองวันเอ่อสามวันสี่ห้าวัน ฤทธิ์ของแคปซูลมันยังไม่ทันได้ออกอาจจะเป็นเพราะว่าใช้แค่สองแคปซูล
เออเปิ้ลเริ่มสองสองแคปซูลก่อนนอนอย่างเดียวก่อนเพราะว่าอยากนอน
ครับ ครับ
ก็บอกว่าทานแล้วจะหลับดีก็ก็คือประเด็นแรกเลยอยากนอนอ่ะอยากพักผ่อนให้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 มากเพราะว่าเราเราทำงานเราใช้สมองเราใช้กำลังเยอะอะค่ะ
ครับ ครับ โอเค ครับอาการของคุณเปิ้ลเนี่ยเป็นอาการที่รุนแรงแล้วไม่ใช่เป็นการแพ้อากาศเท่านั้นถ้าเป็นอาการแพ้อากาศภูมิแพ้เฉยๆสองแคปซูลต่อวันไม่กี่วันน่ะนะอาการจะดีขึ้นทันที
อืม
กรณีคุณเปิ้ลเนี่ย sinus disease ไซนัสอักเสบแน่นอน
อืม
มีเชื้ออยู่แล้วแล้วก็อาจจะมีหนองอยู่เยอะแยะนะครับเพราะฉะนั้นพอเราหยุดยาที่กินอยู่ไอ้ความเคลียร์ความ
รุนแรงด้วย
สะดวกในการหายใจมันก็มันก็ลดลง
อืม
ขณะที่แคปซูลเรามันยังไม่ออกฤทธิ์หรอก
ครับ
แล้วมันก็ไม่ไปจะทำให้กระทุ้งด้วย แต่ถ้าหากว่าในช่วงนั้นได้ใช้สักสี่เม็ดหกเม็ด
อืม
อาการนี้จะจะจะไม่มา
อืม
นะฮะมันจะไปช่วยอาการอักเสบนั้นทันที
คือพูดง่ายๆใครที่เป็นอาการอะไรอยู่แล้วคุณหมอสั่งยาอะไรให้รับประทานควบคู่ไปด้วย
ใช่ครับ
นะครับไม่ควรหยุดอย่างใดอย่างหนึ่งทันที
ใช่ครับ ครับ เพราะเพราะเรากำลังสร้างภูมิคุ้มกันให้สมดุลเราไม่ได้รักษาอาการที่ปลายเหตุเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ควบคู่กันไปก่อนนะครับแล้วเมื่ออาการดีขึ้นแล้วก็เลือกเลิก
ครับ อืม
จะเลิกผลิตภัณฑ์ของเราหรือเลิกยา
ก็แล้วแต่
อันนี้ก็ก็แล้วแต่เพราะผมผมผมแนะนำไม่ได้
อันนี้อันนี้คุณหมอจะเป็นคนตัดสินใจให้
นะ
คือคืออันนี้เปิ้ลเคยทดลองค่ะหลังจากที่ทานแล้วดีขึ้นเปิ้ลลองหยุดหยุดเดือนหนึ่ง
อืมแล้วเป็นไงครับ
ก็หมายถึงว่าเราเรายังนอน
อันนี้หยุดทั้งยา
ใช่แล้วก็ไม่ไม่ไม่แล้วก็หยุด
ยาหมอแล้วก็หยุด BIM
BIM ลองดูค่ะเพราะว่าลองลองหยุดไปเดือนหนึ่งเฮ้ยเฉยเฉยอะ
อืม
มันมันมันไม่มีอะไรแบบว่ามามาลำคาญตรงจมูกเหมือนเหมือนเมื่อก่อนถ้าเกิดว่ามันไม่ขาดยาไม่ได้คือขาดยาที่ที่ขยาย
อืม
ครับ
หลอดลมหรือว่า
อืม
พวกละลายเสมหะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อาการอักเสบมันหายไปแล้วผมว่าเชื้อที่ฝังตัวอยู่ตรงเนี้ยมันโดนจัดการเรียบร้อยไปแล้ว
ตอนนี้ก็เป็นคนปกติไป
นะฮะ ครับ
อ่า
คนปกติอยู่แล้วค่ะพี่
อ๋อ ก็คือมีสุขภาพปกติแข็งแรงตามตามปกติ
ค่ะ
อ่าฮะเสร็จแล้วทุกวันนี้ก็ไม่ต้องไม่ต้องทานยาที่
ก็ก็ทาน BIM ต่อเนื่องมาเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ป่วยแล้วสามารถทานได้
อืม
เพราะว่าเปิ้ลเปิ้ลเปิ้ลได้กับตัวเองมากๆหลายคนทักว่าผิวสวยขึ้นอันเนี้ยอันเนี้ยไม่ไม่รู้นะเพื่อนๆหรือว่าคนรอบข้างหรือว่าคนที่เคยรู้จัก
อืม
เอารูปเอารูปมาเทียบกันนะคะคนละคนน่ะ
อ่าใช่เคยเห็นฮะ
นะคะก็คือคือจุดหนึ่งที่ที่เปิ้ลเจอว่าว่ากินแล้วผิวผิวดีขึ้นนะคะผิวสวย
ครับ อืมอืม